สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันตรุษจีนนะคะ เราก็นี่เลย ทำการไหว้รถกันนะคะ ก็จะมีรถเกี่ยวของเรานะคะ 6 คัน แล้วก็ รถเทรลเลอร์ 5 คันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละคันเลยดีกว่าเนาะ วันนี้จะได้แบบมาทำตามที่หลายๆคนขอนะว่า พี่คะ พี่คะรีวิวบ้านพี่หน่อย รีวิวรถพี่ทีละคันหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมารีวิวให้ดูทีละคันเลย แล้วก็ลงจากชั้นบนกันก่อนเลย โอ้ยเนาะ ไปรีวิวกันทีละคันเลยนะคะ เริ่มจากเดี๋ยวไปรีวิวหน้าบ้าน อันนี้ของจัดไว้เมื่อเช้ายังไม่ได้เก็บเลยนะคะ ต้องติดไฟจัดกันตั้งแต่เช้ามืดเลย อันนี้ก็จะเป็นบ้านก็จะรกๆหน่อยเนาะ มีแต่อุปกรณ์เยอะมาก รกมากไม่ใช่เยอะมาก รกมากดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันนะคะ เริ่มจากตรงไหนก่อนดีล่ะ หน้าบ้านละกันเนาะ นี่ก็จะเป็นหน้าบ้านของเรานะคะ แล้วก็เป็นบ้าน4ห้องนอน1ห้องโถงนะคะ บ้านนี้อยู่กัน2คนนะคะ อันนี้เราก็ตั้งโต๊ะ ไหว้ กลางแจ้งนะคะ อันนี้ไหว้กลางแจ้ง ไหว้ให้สรรพสิ่งทั้งหลายที่แบบไร้ญาติกินเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นศาลนะคะ ศาลก็คือไหว้ตั้งแต่เช้ามืดละ เก็บไปแล้ว นี่ก็ตั้งโต๊ะไหว้นะคะ เราไปดูกันว่าของไหว้เรามีอะไรบ้างเนาะ ไปดูของไหว้เรากันค่ะ วัยรุ่นทุนน้อยนะคะ อย่าว่ากันรถน้อย ไม่ว่ากันเนาะ เราก็จะจัดเตรียมเป็นชุดๆแบบนี้เลย ของไหว้ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็จะมี ดอกไม้กำ พวงมาลัยสด พวงมาลัยแห้งนะคะ มีหมู มีไก่ นะคะ อุ๊ย เห็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เฉย ไม่เห็นดีกว่าเนาะ แล้วก็ มีน้ำชานะคะ มีน้ำชาค่ะ แล้วก็ มีพวงมาลัย มีดอกไม้นะคะ ดอกไม้ก็เป็นดอกไม้กำไว้ผูกหน้ารถ มีผลไม้9อย่างนะคะ ก็วันนี้ก็จะมีกล้วย น้ำว้า แต่เราไม่ได้ใช้กล้วยน้ำว้านะ วันนี้ก็จะเป็นกล้วยไข่หวีงาม มีส้ม เช้งสวยๆเลย แล้วก็มีมะพร้าวอ่อน มีสาลี่ มีแอปเปิ้ล มีส้มโอ มีสับปะรด มีองุ่น มีแก้วมังกร ก็คือเป็นผลไม้9อย่างนะคะ นี่เลย ประมาณนี้ผลไม้9 ขนมหวาน3อย่างก็จะมีขนมเข่ง ขนมเทียน แล้วก็ขนมปุยฝ้าย แล้วก็มีนี่เลยน้ำเปล่านะคะ ขาดไม่ได้เลย เพื่อความร่มเย็นนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูอีกชุดหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นชุดไหว้รถเกี่ยวอีก1ชุดนะคะ ประมาณนี้เหมือนกันเลย ชุดไหว้รถเกี่ยวก็จะเหมือนกับชุดไหว้รถยนต์รถกระบะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคันแรก คันนี้ก็จะเป็นพรกินนารี คันที่สอง อันนี้ก็เป็นพรกินนารีเหมือนกัน คันที่สามคันนี้เป็นสิทธิวิชานะคะ เดี๋ยวเราจะดูมุมฟ้างกันดีกว่าเนาะ คันนี้เป็นสิทธิวิชาค่ะ นี่ก็คือของไหว้ขาดไม่ได้เลยนี่ กระดาษเงินกระดาษทองข้าวสามสีเมื่อกี้ลืมบอก คันที่สี่ต่อไปเนาะ คันนี้เป็นวิชานะคะ วิชาการช่าง คันที่ห้าก็เป็นวิชาการช่างเหมือนเดิมค่ะ ดูคันต่อไปค่ะ คันที่หกก็เป็นวิชาการช่างเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินวนดูข้างหลังกันดีกว่าเนาะ ไปเดินวนดูกันค่ะ อันนี้จะเป็นรถวิชานะคะ อันนี้เราก็นี่เครื่องเป็นอย่างนี้ปกติมันไม่ได้เปลือยอย่างนี้นะคะ เพราะเราเตรียมถอดซ่อมก็คือจะถอดไว้อะไรก็จะอยู่ประมาณนี้เลย อันนี้เป็นวิชาดูจากข้างหลังเนาะอันนี้ก็วิชาค่ะ คันนี้ก็วิชานะคะ นี่ตัวนี้เป็นสิทธิวิชาค่ะ เจ๊อ้อมสั่งลุยค่ะ <laughs> โอ้ยโปรโมทตัวเองก็มา อันนี้จะเป็นพรกินนารีค่ะ อันนี้ก็เป็นพรกินนารีนะคะ ประมาณนี้เลย6คัน อย่างที่เห็นเลยค่ะ เราก็ไหว้กันมาสักพักแล้ว ต่อไปเราก็แค่รอว่า เมื่อไหร่เนาะธูปจะหมดดอกแล้วเราก็จะสามารถลาของกินทั้งหมดนะคะ ไปกินได้นะคะ อุ้ยมีคนมา เดี๋ยวดูกันต่อปะ ดูซิว่าธูปอยู่แค่ไหนแล้วนะคะ อันนี้ก็ธูปใกล้หมดดอกแล้วนะคะ ใกล้หมดดอกแล้ว เดี๋ยวถ้าธูปหมดดอกเราก็จะสามารถลาพวกหมูไก่ไปกินได้นะคะ แต่ตอนนี้ธูปยังไม่หมดดอก ต้องรออีก สักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราจะดูซิว่าที่ธูปเขาแถมเลขมาหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะได้มาจุดเลขเสี่ยงทายกัน อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ นี่เลยข้างบนยาวๆนู่น ประทัดหมื่นนัดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจุดประทัดหมื่นนัดกัน เดี๋ยวรอให้ไหว้เสร็จก่อนไหว้ครบก่อน เราจะมาดูกันว่าหมื่นนัดนะคะ ว่าจะดังขนาดไหน เราแฝนไว้ตรง แฝนไว้กับน้ำมันเลยเหรอเนี่ย น้ำมันมันจะไม่ระเบิดเหรอ ไปตายแล้ว แฝนไว้กับท่อน้ำมันเลยอะ อันนี้เป็นประทัดหมื่นนัดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเลขมาแจกด้วย แจกเลขด้วยกับประทัดหมื่นนัดนะคะ เดี๋ยวเรา รอชมกันต่อเลยนะคะ ไป